ต่อไปข้อที่2 53คูณด้วย48 53คูณด้วย48 4คูณด้วย3ได้12 4คูณด้วย5ได้เท่าไหร่คะลูก เงียบ อีกแล้ว ให้ไปทางเขา ตอบคุณครูได้ยังไงล่ะเราต้นทางอ่ะ ต่อไป8คูณด้วย3ได้24ตอนนี้คุณครูได้ยินเสียงน้องฟ้าคนเดียวต่อไป8คูณด้วย5ได้เท่าไหร่คะ โอ้เยี่ยมมากเดี๋ยวจะให้คนละ500คะแนนความตั้งใจนะตอนนี้ให้500ไปก่อน จบรายการไม่รู้จะเหลือสักกี่ร้อยแหละอย่าให้คุณครูต้องมาหักคะแนนนะอ้าว หลักหน่วยได้4หลัก10 2บวกด้วย2ก็เป็น4หลักร้อยได้เท่าไหร่คะ1บวกด้วย4ก็เป็น5หลักพันได้ ไหน5ไหน หลักพันได้เท่าไหร่คะ2 2,000อ้าว ได้เท่าไหร่คะลูก
2,544
2,544เครื่องหมาย จุลภาคด้วย นักเรียนชำเลืองมองตาเพื่อนสิ ลอกใครเปล่า ลอกครูจิมมี่เปล่า ไม่ลอกอ้าวไปข้อที่3เลยทันไหมลูกทันไหมคะ ปลายทางทันหรือเปล่าเอ่ย สงสัยปลายทางบอกครูจิมมี่ไปโลดแล้ว ข้อที่3 26คูณด้วย84ค่ะเร็วเร็วเราต้องแข่งกับปลายทางนะ ว้ายบางคนคุณครูจิมมี่หนูไปข้อ4แล้ว จริงอะ26คูณด้วย84 8คูณ6ได้เท่าไหร่คะลูก48เยี่ยมมาก ต่อไป8คูณด้วย2ได้เท่าไหร่คะลูก16ปลายทางตอบคุณครูจิมมี่คนสวยด้วยนะคะ ต่อไปเขียนยังลูกเขียนเสร็จยัง อ้าวต่อไป4คูณด้วย6ได้เท่าไหร่คะลูก24ใครคุยกันใครคุยกันคุยกันเรื่องอะไรคะต่อไป4คูณด้วย2ได้8ตรงนี้เขียนอะไรคะลูก0อ้าวได้คำตอบแล้ว ตรงนี้ได้4 8บวกด้วย2บวกด้วย8ก็จะเป็น10 10เท่าไหร่18เขียน8ทด1ต่อไป4บวกด้วย6เป็น10กับตัวทดอีก1ก็จะเป็น11เขียน1ทด1โหมีทด2ที่เลยนะ ในหลักพัน1บวก1ก็จะเป็น2เงียบอีกแล้วไม่ตอบ ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูก 2,184เครื่องหมายจุลภาคด้วยนะคะลูกลืมหรือยังเครื่องหมายจุลภาคเนี่ย นับมาจากข้างหลังกี่หลักคะ กี่หลักคะ3หลักแล้วก็เขียนเครื่องหมายจุลภาคเลย ต่อไปข้อที่4ค่ะ82คูณด้วย25ขีดเส้นทะแยงมุมหรือยัง82คูณด้วย25เอาละ2คูณด้วย2ได้4เขียน4ตรงนี้เขียนอะไรคะ0ต่อไป2คูณด้วย8ได้เท่าไหร่ลูก2คูณ8ได้16เขียน1เขียน6ต่อไป5คูณด้วย2ได้เท่าไหร่คะ10เขียน1เขียน0ต่อไปค่ะ5คูณด้วย8ได้40เขียน4เขียน0ทันไหมลูก ทันนะ เห็นคำตอบยังเนี่ย เห็นแล้ว หลักหน่วยได้ 0หลักสิบได้เท่าไหร่คะ บวกกันมาเลย1 4บวกด้วย1บวกด้วย0ได้ 5ต่อไป ตรงนี้อ่ะบวกกันได้เท่าไหร่6บวกด้วย4ได้เท่าไหร่คะ10เขียน0ทด1ต่อไปในหลักพัน1บวก1ก็เป็น2ข้อนี้ตอบเท่าไหร่คะลูก 2,050เยี่ยมมากเครื่องหมาย จุลภาค โอเคไหมใครถูกหมดเลย ทั้ง4ข้อ รับไปเลยค่ะ 4,000 คะแนนเต็มๆเลย เอาเขียนคะแนนลงไปด้วยว่าหนูได้ 4,000 คะแนน เคยนำไปให้คุณพ่อคุณแม่ดูไหมคะ ไปอวดเลย อ่ะหยิบสมุดฝึกคิดลองทำขึ้นมานะบัตร ปลายทางหยิบสมุดฝึกคิดลองทำขึ้นมานะคะ อ้าวโรงเรียนโคกท่าขอนแก่นบอกว่าครูจิมมี่สอนเร็ว เร็วเหรอคะ อุ้ยตายแล้วงั้นเดี๋ยว จะต้องช้าลงอีกแล้ว โรงเรียนบ้านไผ่สพป.อุบลเขต1ตั้งใจเรียนนะคะ วัดประชาวงศารามบอกว่าชัวร์แล้วค่ะครูจิมมี่แม่นมาก อ้าว ใครที่ลืมนำกระดูกเนเปียมา อุ้ย เดี๋ยวคุณครูขอปรับสไลด์นิดนึง ควรจะ ตัดไปที่ สไลด์ค่ะ ฝึกการคูณโดยใช้กระดูกเนเปีย เคยทานไหม <laughs> ถ้าอร่อยต้องมีไม้พายด้วยให้ด้วยนะ อ้าว125เอาเขียนโจทย์ลงไปเลย125คูณด้วย3 ไม่ต้องค่ะ อ่ะ และพี่ switcher ช่วยตัดมาที่ document ตอนนี้โรงเรียนปลายทางนักเรียนที่ทำกระดูกเนเปียมาแล้ว นักเรียนต้องดูแถวไหน125 125คูณด้วย3อ้าวตอบเลย ได้คำตอบเลยตอบเลยตอบเท่าไหร่คะ หลักหน่วยได้5ใช่ไหม หลักหน่วยได้5หลักสิบได้ เท่าไหร่คะ1บวกกับ6ก็เป็น7หลักร้อยได้ เท่าไหร่คะ0เหรอ0บวกกับ3ก็จะเป็น3ข้อนี้ตอบ
375
จริงหรือเปล่าตอบยังคะ ยังเลยยังเขียนโจทย์อยู่เลย125คูณด้วย3ค่ะลูก นักเรียนดูเป็นไหมเนี่ย อ้าว ไปดูคำตอบเลยติ้ง ตรอง ถูกด้วย รับไปเลย 1,000 คะแนน ข้อที่2 178คูณด้วยเท่าไหร่คะ คูณด้วย2เอาเขียนโจทย์เลย คูณด้วย2เขียนโจทย์ยังคะลูกเขียนแล้วอ้าวนักเรียนตัดไปที่พี่ switcher ตัดไปที่ visualizer อ้าว จับภาพแล้วหลักหน่วยได้6หลักสิบได้1บวกกับ4ได้เท่าไหร่คะ5หลักร้อยได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะลูก3ข้อนี้ตอบ356ตอบยัง อ้าวไปดูกันเลย ใครช้าเต็ง <laughs> ตัดไปที่ สไลด์ค่ะติ้งต่อง ถูกไหม ถูกอ้าว เร็วไปไหมคะปลายทางอ้าวข้อที่3เอาจะช้าหน่อย169คูณด้วย4 169คูณด้วย4อ้าวตัดไปที่ Visualizer อ้าวดูแถว คูณด้วย4ก็ต้องดู แถวนี้ หลักหน่วยได้เท่าไหร่คะลูก